ครัวอ๋อยเองค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลาอ๋อยลงคลิปตอนเที่ยงเนี่ย ของทุกวันเราจะได้มาเจอกัน จะได้ไม่พลาดการติดตามกันนะคะ
วันนี้อ๋อยจะชวนคุณผู้ชมมาทำแซนด์วิชแยมเลมอนครีมชีสกันนะคะ ก็ก่อนอื่นครีมชีสเลยค่ะ สองร้อยกรัม
ใช้ช้อนแยกครีมชีสให้แยกออกจากกันก่อนนะคะ เวลาเราตีครีมชีสเนี่ยจะได้ง่าย จากนั้นเราก็จะตีครีมชีสให้นุ่มเลยนะคะ ครีมชีสเราก็นุ่มแล้วนะคะ
เราจะใส่น้ำตาลไอซิ่งไปนะคะ สามสิบกรัมค่ะ
ตีครีมชีสกับน้ำตาลเนี่ยจนเป็นครีมมี่เลยนะคะ ตีจนเป็นครีมมี่แล้วเดี๋ยวใส่น้ำมะนาวเลมอนลงไปนะคะ ห้าช้อนชาค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่แยมเลมอนนะคะ สองช้อนโต๊ะ แยมเลมอนเนี่ยคุณผู้ชมหาซื้อได้ตามทั่วไปนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมจะใช้แยมอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่พอดีเนี่ยเป็นแยมที่บ้านที่อ๋อยทำเอง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่อ๋อยนำออกมาวางขายนะคะ ทาง เอ่อ Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ ใส่ลงไปผสมเลยค่ะ ตีโดยใช้ไฟต่ำนะคะ ผสมเข้ากันแล้วก็พอเลยนะคะ
ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนการทำแซนด์วิชกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราทำไส้เสร็จแล้ว วันนี้อาจจะใช้ขนมปังแซนด์วิชแบบไม่มีขอบนะคะ
ก็ทาแยมเลมอนของเราไปก่อนนะคะ ทาบางๆพอค่ะ
ตามด้วยครีมชีสที่เรา ทำไว้เมื่อกี้นะคะ แยมเลมอนครีมชีสของเราเมื่อกี้
ทาด้านบนอีกทีหนึ่งนะคะ ขนมปังแผ่นสุดท้ายแล้วก็จะทาแยมเลมอนอีกทีหนึ่งนะคะ หนึ่งเสิร์ฟแล้วก็จะใช้ขนมปังทั้งหมดสามแผ่นนะคะ
หั่นดูข้างในกันนะคะ จะหั่นครึ่ง
เสร็จแล้วค่ะ ชอบวิดีโอที่อ๋อยทำนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ